องคน เป็นไงบ้างกับ
ครับผม
งานในวันนี้
ก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทางผู้ใหญ่ที่ท็อปให้โอกาสนะครับให้พวกเราได้มาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในการมาเป็นเหมือนแบบว่าเชิญชวนทุกคนมาใช้ของไทยกันเยอะๆครับผมใช่เพราะว่าการที่ทุกคนเนี่ยมาซื้อของที่ท็อปเนี่ยก็เหมือนเป็นการซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับผมเพราะว่าซื้อไปเนี่ยซื้อไปฝากคนนู้นคนนี้หรือว่ามีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยเราก็เหมือนส่งเสริมความเป็นไทยด้วยเลยครับใช่แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาแบบว่าชวนเชิญชวนทุกคนนะครับให้ไปเที่ยวแบบว่าทั่วเมือง
ช่วย
unseen ของบ้านเราเพราะว่าเอาจริง บ้านเราก็หลายภาคเหมือนกันครับที่แบบมีที่เที่ยวธรรมชาติเยอะที่แบบว่าฝรั่งหรือว่าคนต่างชาติอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นกระบอกเสียงด้วยครับดีใจมาก
อย่างเรามีโอกาสไปแฟนที่ต่างประเทศบ่อยๆ เห็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยบ้างไหม
ครับ โอ้เอาจริงๆ หลายๆอย่างนะที่คนไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับผมซึ่ง จริงๆคำว่าซอฟต์พาวเวอร์สำหรับบุ๊กอะมันคือการที่ทำให้ใครคนหนึ่งที่เขาสามารถรู้จักเราได้ง่ายขึ้นบุ๊กรู้สึกว่าแค่นั้นมันก็สำหรับบุ๊กมันคือซอฟต์พาวเวอร์แล้วอะไรเงี้ยเออใช่ ซึ่งเวลาบุ๊กไปแฟนมง fan meet หรืออะไรเงี้ยเออแล้วแบบว่าเออเขารู้จักคนไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยบุ๊กก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีที่ เออ รู้สึกดีที่แบบเออวันหนึ่งแบบ เราถูกเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ใช่
ว่า แต่ว่าอย่างงานเนี้ยเขารวบรวม ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์หลายๆอย่างมาไว้ที่เดียวกันให้เราได้ช้อปปิ้งกันได้อะไร
อืม
ความรู้สึกของเราเป็นยังไงครับความสะดวกสบายในการซื้อหาสินค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ง่ายเลยครับรู้สึกง่ายเลยชอบความสะดวกสบาย
อ่า
ก็มาที่นี่ก็จบแล้วครับผมก็เดินเข้าไปก็มีทุกอย่างเลยเอาจริงเมื่อกี้ก็
อ่า อืม
ก่อนที่จะเริ่มงานผมก็มีแอบไปช้อปปิ้งแล้วเหมือนกันแต่ว่าฝากนิวไปซื้อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า เอาบุ๊กเป็นไงบุ๊กเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ ถามว่าอะไรนะครับ
กับการแหล่งเขารวบรวมสินค้าเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับสินค้าไทยที่ยอดนิยมต่างชาตินิยมมาไว้ที่เดียวกันเป็นแหล่งช้อปปิ้งเนี่ยจับซื้อได้ง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม โอ้เอาจริงๆก็เอาจริงมันทำให้ง่ายขึ้นนะครับเออสมมติการที่เราอยากสนับสนุนสินค้าไทยหรือว่าอาหารไทยอย่างเงี้ยเออจริงๆเรามาที่ท็อปเลยเราก็ได้ทุกอย่างกลับไปเลยอย่างเงี้ยเออซึ่งจริงๆเราอิ่มท้องด้วยแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันบุ๊กว่ามันดีมากๆเลยครับ
อืม ฝากแคมเปญนี้หน่อยครับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
เรามีแคมเปญ
ก็อยากฝากนะครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับมาช็อปกับที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะๆนะครับผมก็ช่วยสนับสนุนคนไทยนะครับผมรวม ทั้งสินค้าไทยอาหารไทยแล้วก็ช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะครับ
แล้วมีอันนี้ด้วยกิจกรรมกับเราที่จะได้มีไปร่วมไป
อ่า
อ
กินด้วยกัน
กินข้าวไปดินเนอร์ใช่
ืม
ยังไงครับ
แคมเปญ
กิจกรรมของแคมเปญกิจกรรมของเรา
กิจกรรมแคมเปญ
ครับกิจกรรมยังไงฮะ
ยังไงครับ
กิจกรรมนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมีไปร่วมทริปกัน
อ่า
อ่า
ก็คือไปร่วมดินเนอร์กับ ผู้โชคดี20คนใช่ครับ 20 คนใช่ก็คือกิจกรรมก็คือเหมือนเราช็อปที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่แล้วก็รอลุ้นว่าเออจะได้เป็นผู้โชคดีหรือเปล่า
อ่า
ใบเสร็จหนึ่ง500 บาทนะครับผมก็
ใช่เลย ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันใช่จ้ะไปดินเนอร์ด้วยกันอะไรอย่างงี้
ไปเที่ยวกัน
ใช่มาร่วมสนุกกันนะครับผมทุกใบเสร็จ500 บาทก็มากันได้เยอะนะครับผม20ที่อาจจะเป็นพี่ๆนะครับก็มากันเยอะๆนะครับยินดีครับยินดีอยากเจอทุกคนครับ
กิจกรรมนี้มันจะพิเศษยังไงคะ
มันจะพิเศษยังไงครับบุ๊ก
เอา โยนตลอดเลย <laughs> อ่ะก็จริงๆมันพิเศษตรงที่เราได้ไปเหมือนไปกินข้าวด้วยกันแหละครับ
เอออยู่
อืม
มันก็เหมือนเป็น feel ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราอีกอย่างเราก็ได้ไป เที่ยวในที่ที่แบบเป็น unseen ด้วยซึ่งตอนนี้บุ๊กก็ยังไม่รู้ว่าคือที่ไหนนะเออใช่ครับ
อืม อืม
อะไรจ๊ะ
กระดาษทิชชู่มาแอบไปให้
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับได้ครับใช่ประมาณนั้นครับ
อ่ะโอเคนะไปต่อนะ
ครับ
งั้นเอามาถึงงานของเราสองคนซะหน่อย
อ่า
จ้า
และ
LOL ครับประกาศเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
ปีนี้เป็นไงฮะมันเหมือนเป็นประเพณีทุกปีที่ต้องมีมาเกี่ยวกับคอนเสิร์ตนี้
เออ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเหมือนเดิมปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
อ่า
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
คอน ใช่ปีนี้จัดที่ Impact ด้วยใช่ปีที่แล้วจัดที่สยามใช่ไหมครับ
อืม อืม
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจเออจำไม่ได้ละ
อย่างพารากอน
อืม
เออใช่
ตื่นเต้นครับ
ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นครับตอนนี้ก็อยู่ใน process แบบการเลือกเพลงแล้วก็เหมือน คือเราอะเลือกเพลงกันก่อนเราก็ไปให้พี่ๆทีมงานคัดว่าเออเพลงนี้มันจะเข้ากับ mood นี้ไหมมันจะเข้ากับ part นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคิดท่าเต้นกันใช่แล้วก็เดี๋ยวก็ถึงช่วงเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อย่างพวกของเรานี่ยังต้องเตรียมพร้อมมากขนาดไหนว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็เห็นกันมาแล้วว่าฟอสบุ๊คเป็นเงี้ยอะไรเงี้ยพอปีนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าไหม
โอ้สำหรับผมอะผมอาจจะต้องซ้อมเยอะกว่าคนอื่นเหมือนเรื่องเดิมครับเรื่องเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เราก็ต้องทุ่มเทอะไรครับใช่เพราะว่าเราก็กลัวกลัวทำได้ไม่ดีเพราะว่าเราอาจจะไม่ถนัดในตรงนั้นเราก็อาจจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า
อ่าฮะ อ่า อ่า
เรื่องอื่นก็ซ้อมเหมือนเดิมครับใช่แต่จะเน้นเน้นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่ากังวลเหมือนกันเลยใช่แล้วก็ยังตื่นเต้นยังตื่นเวทีเหมือนเดิมครับ
อืม ฮะ
ใช่ครับใช่
จริงเหรอยังตื่นเวทีเหรอ
มันยังเป็นสิ่งที่ดีครับใช่ โอ้ยดีใจไงฮะแฟนๆมาหาอะไรแต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็พอเจอแฟนๆแล้วก็เออเดี๋ยวตื่นเต้นมันก็จะดีขึ้นเลยใช่แต่ว่าไอ้จุดที่แบบว่ากำลังจะขึ้นเวทีอย่างเงี้ยผมก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับนี่ยังก่อนลงวันนี้ผมยังตื่นเต้นอยู่เลย
อืม
ใช่
ทำไมถึง
เข้าไป
ไม่ทำไมเรายังมีความตื่นเต้นอยู่เนี่ยว่าเราทำงานแบบมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออยังตื่นเต้น เยอะแล้วนะงานเราขึ้นเวทีเยอะมากแล้วเหมือนกันนะ
เยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เจอแฟนคลับเขาไม่ชินสักทีเงี้ย
อ่า
เขาก็ยังมี energy ใหม่ๆมาให้เสมออะไรครับใช่ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิม
อืม อืม อืม
ใช่
อย่างมุกเป็นไงบ้างฮะ
เออบุ๊กก็ตื่นเต้นเหมือนกันแหละเอาจริงๆทุกเวทีนะบุ๊กที่ไปขึ้นหมายแม้กระทั่งแบบอย่างแบบไปแฟนมง fan meet อย่างเงี้ยคือถามว่าเราไปกันหลายหลายหลายที่ไหมเออมันก็เอาจริงก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีอะด้วย
หลายรอบแล้ว
อืม
ความที่แบบเออเราอาจจะไปด้วยความตั้งใจเกินไปสำหรับตัวบุ๊กนะบุ๊กอาจจะตั้งใจเกินไปมันทำให้เกิดความตื่นเต้นอะไรเงี้ยเออครั้งนี้บุ๊กก็คงแบบ
อืม
เหมือนพยายามทำให้สมองมัน cool down ช้าลงอะไรเงี้ยเออเพื่อลดความตื่นเต้น
อืม
จริงๆก็นั่นแหละครับเรื่องความตื่นเต้นนี่แหละที่แบบเออยังแบบต้องฝึกต้องฝึก ใช่
งั้นแสดงว่าคู่เราตอนนี้ก็เลือก line up เพลงเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยครับ
เรา
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลยยังตกลงกันไม่ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอพี่ๆเขาเกาให้ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ตกลงกันไม่ได้หมายความว่าคู่เรายังตกลงไม่ได้ว่าจะเอาเพลงไหนดี
เราสองคนนะตกลงกันไม่ได้อะ
ตกลงกันเองไม่ได้
<laughs> ตกลงกันเองไม่ได้
เออยังไงครับติดตรงไหนติดตรงไหน
แต่ละคนก็แบบมีเพลงที่อยากร้องคนละแบบอะไรเงี้ยซึ่ง
เออ
อ่า
เพลงมันก็มีจำกัดไงเราก็กำลังคิดอยู่ว่าเออ่โชว์เรามันควรจะเป็นแบบประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าคู่เราก็
ใช เพลงช้าเพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยเออ
character ค่อนข้างชัดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเลือกกันอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่แล้วมันต้องไปดู
ครับแต่ว่า
mood ของ part รวมตรงนั้นด้วยอะครับใช่ซึ่งบอก
ใช่ครับก็ยังมีเวลาใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่
คือ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ก็เนี่ยแหละครับ
ตอนนี้เลิกเพลงเลิกเพลงใช่ครับ
เลือกเพลงอยู่ครับใช่ แต่ว่าก็ยังซ้อมนี่ยังไม่มีครับใช่เพราะว่ามันยังอีกไกลอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวพอ
อืม
process ทุกอย่างเรียบร้อยที่โชว์เราเริ่มซ้อมแล้วครับใช่
มีโชว์มีคิดอะไรชัดเจนไหมว่าโชว์ part ของเราจะต้องออกมาเป็นธีมนี้ธีมนี้คิดธีมออกบ้างยัง
ธีมก็นั่นแหละครับเหมือนใน trailer เลยประมาณนั้นเลยใช่คู่เราแบบชัดอยู่แล้ว
อืม อ่า
ไปนั่งยกดัมเบลกัน
สลัด อ่า
หรือว่ากระโดดข้ามโต๊ะดี
อ่ะ
อ่าเราก็ถอดเสื้อเป็นโจรสลัด
โอ้ถอดเสื้อเลยเหรอครับเออ
เออ ก็เราชุดหุ่นเราขิงคนอื่นได้คู่อื่นได้
เฮ้ยแต่ฟอนรู้เปล่าว่าแฟนคลับเขาแซวคุณใน
เออ
X อะว่าโดดทำไมตรงนั้นอะ
ครับผม
เออ
ก็ผมไปตอบแล้วไงโดดเพื่อให้แฟนคลับเข้ามาถามเนี่ยแหละ ไม่งั้นไม่โดดก็แฟนคลับก็ไม่ถามนะ
ไม่แต่วันที่ถ่ายอะวันที่ถ่ายมันก็เกิดคำถามขึ้นกับบุ๊กกับฟอนเหมือนกันนะว่า
เออ เออ
ฟอนก็ถามป่ะที่บอกว่าพี่จะให้ผมโดดทำไมมันเดินแค่นี้ก็ได้แล้วอะไรป่ะ
เออ
อืม
ใช่ไหม
มันไม่เท่ไง
มันไม่เท่มันต้องโชว์กล้ามไง
อืม มันธรรมดาฮะ
อ่า
เราก็แบบว่าพิเศษใส่ไข่เลยครับใช่ก็เลยกระโดดเลย
อ่า ของฟอสจะธรรมดาไม่ได้
ไปทำธรรมดาก็ได้ครับบางที
<laughs>
<laughs> แต่พิเศษได้ก็ดีครับก็โอเคหมดแหละมันสนุกดีถ้าไม่กระโดดนี่ไม่มีใครมาถามนะจริงไหม
เออ อืม อืม
เออ
อ่ะ
พูดถึงงานพิธีกรเมื่อวาน
ครับผม
โอ้โห
หูหูอ่ะหูแล้วหูแล้ว
พิธีกร ครั้งแรก
บอกจริงตื่นเต้นมาก
อืม
คือแบบเอาจริงอย่างที่บุ๊กโพสไปใน X แหละเอาจริงๆคือสำหรับบุ๊กนะคือบุ๊กอะส่วนตัวแล้วอะบุ๊กเป็นคนพูดไม่เก่ง จะแบบว่า จะให้มานั่งพูดคนเดียวเนี่ยอย่างมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยบุ๊กก็ตื่นเต้นนะจริงๆแล้วไม่ว่าจะแบบกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามพัฒนาตัวเองนะแบบพยายามลองพูดในกระจกอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปเป็นพิธีกรไลฟ์สดอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับบุ๊กแบบมันเหมือนกำแพงที่สูงมากๆอะแล้วแบบ
อืม อืม
ไม่คิดว่าแบบวันหนึ่งเราจะแบบได้ข้ามมันไปอะไรเงี้ยหรือว่า ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดเนี้ยซึ่ง
อืม
ก็แบบอยากขอบคุณพี่ๆแบบทีมงานที่เขาแบบ ดึงตัวไปเลยแบบบุ๊กลองฝึกดูแล้วเขาก็แบบคอย cheer up ตลอดแล้วแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยก็คอย
อืม
แบบมา cheer up ตลอดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับแล้วก็อยากขอบคุณพี่เตพี่เอิร์ธด้วยคือพี่เตพี่เอิร์ธบุ๊กโทรไปตั้งแต่รู้ว่าเป็นพิธีแบบได้ไปเป็นพิธีกรรายการ Live House ใช่ปะแบบพี่เตพี่เอิร์ธแบบบุ๊กจะไปได้ไปเป็นนะบุ๊กทำยังไงดีบุ๊กควรเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเขาก็ให้คำแนะนำมาแล้วหลังจบไลฟ์พี่ๆเขาก็โทรมาบอกว่า
อืม
บุ๊กทำดีแล้วนะเก่งมากนะสำหรับครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็คือบุ๊กก็เป็นคนแบบติดแบบ กังวลอะไรเงี้ยกลัวทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พี่เตพูดมาคำนึงบอกว่าลดความกดดันจากคนลดความคาดหวังจากคนอื่นไปอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคำที่ดีมากแล้วบุ๊กแบบ จริงบางทีบุ๊กอาจจะเหมือนเราคาดหวังว่าเขาจะคาดหวังกับเราอ่ะ
อืม
feel นั้นอ่ะ ซึ่งมันทำให้เราแบบกดดันไปหมดอะไรเงี้ย
ความยากของเรามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่สคริปต์หรือถึงการที่จะต้อง improvise ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงมันอยู่ที่ตัวบุ๊กเนี่ยแหละคือด้วยความที่บุ๊กอ่ะเป็นคนที่แบบอย่างที่ทุกคนรู้อะคือบุ๊กเป็นคนพูดไม่ได้เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แบบเป็นคนเงียบๆมาตั้งแต่เด็กหรือว่า ถ้าสมมุติจะให้พูดแบบเจ้าแจ้วอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นคนที่แบบเราสนิทด้วยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยพอแบบมาเป็นรายการแล้วต้องพูดคนเดียวเงี้ย
อืม
แล้วบุ๊กต้องคุยกับใครวะอะไรเงี้ยซึ่งมันยากสำหรับเราอะไรเงี้ยครับ แต่ผ่านมันไปได้ก็รู้สึกดีครับรู้สึกแบบ
พอผ่านไปได้แล้วพอทำงานผ่านมาแล้วความรู้สึกเราเป็นไงโล่งเลยข้ามกำแพงแล้ว
เฮ้ยแต่เอาจริงบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กเหมือนได้ passion ใหม่ในชีวิตนะแบบว่าอย่างน้อยเราก็ เหมือนแบบ เรา เรารู้สึกเราอยากเก่งขึ้นอ่ะเออคือแบบ เหมือนพอเราข้ามกำแพงมาแล้วปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้นี่หว่า เออมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่าเฮ้ยมันก็แบบมันก็โอเคนะมันโล่งดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็รู้สึกว่าอยากทำให้ตัวเองแบบพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ มีครั้งที่สองไหมฮะติดใจไหมหรืออยากลองอีก
ติดใจครับติดใจแต่ว่าไม่รู้พี่เขาจะพาไปออกอีกหรือเปล่านะ <laughs> ไปทำรายการเขา ก่อยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ก่อยไม่ก่อย
<laughs> ไม่ก่อยใช่ไหมไม่ก่อย
อ่ะคนข้างๆให้กำลังใจยังไง
นะ
คนข้างๆให้กำลังใจยังไง
ได้ข่าวว่าคุณเป็นป่าดันเหรอ
ฟอสให้กำลังใจยังไงใช่ไหมครับ
แอบเป็นป่าดันเหรอไปแอบบอก
เออ
ฟอสบอกแค่นี้เลยสไตล์ฟอส
เออ
มึงทำได้เพื่อน
เออ
เออ
แค่นี้เลย
เออ
แค่นี้เลย
เชื่อเชื่อ
ไม่เพราะว่ามันบอกว่ากูจะทำได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนี่ถึงขนาดมาบอกว่าแบบหารค่าตัวไหมครึ่งนึงมึงมาช่วยกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกไปตรงๆว่าบางครั้งอ่ะถ้ามึงไม่กระโจนไปมึงก็ไม่รู้หรอก
อืม อืม
นกถ้ามันไม่ตกจากหน้าผามันก็ต้องหัดบินถูกป่ะฮะ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะเป็นกำแพงไปเรื่อยๆผมว่าบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้
จริง ใช
มันเป็นจุดที่แบบว่าความกลัวมันครอบงำเราอยู่อะไรเงี้ยพอมันผ่านไปได้แล้วมันก็ชิลแล้วครับ
่ อืม อืม
ใช่ซึ่งผมว่าบุ๊กก็ทำได้ดีครับผมก็ดูอยู่วันนั้น
ทำไมเราเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเพื่อนขนาดนี้ทุกครั้งที่หลายครั้งที่สัมภาษณ์เธอเธอจะบอกว่าบุ๊กทำได้แต่บุ๊กไม่มีความมั่นใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นคนทำได้แต่มันแค่ไม่มั่นใจเฉยๆใช่
อืม
ก็มันทำได้อยู่แล้วถ้าทำจริง
ทำไมเราเห็นอะไรเราคิดว่าเพื่อนเราคนนี้ทำได้แน่นอนแต่แบบว่าเอ้ยเราต้อง
ก็ บุ๊กเป็นคนถ้าสมมติว่าหลังกล้องนะมันเป็นคนพูดเก่งใช่มันเป็นคนคุยเก่งคุยสนุกแล้วก็มันเป็นคนคุยที่แบบว่าเวลาจะคุยเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันจะต้องแบบเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนขอเล่าก่อนขอขยายก่อนซึ่งเอาจริงอ่ะมันก็เป็น skill หนึ่งที่พิธีกรมันต้องทำสิ่งนั้นอยู่แล้วผมรู้สึกว่าแค่เหมือนแบบว่าจากการที่เราคุยกันหลังกล้องแล้วก็แค่เปลี่ยนมาคุยหน้ากล้องเองกล้องก็คือเพื่อนคนหนึ่งแล้วผมก็คิดซะว่าบุ๊กทำได้อยู่แล้วมันไม่ได้ยากอะไรใช่แต่ว่าโอเคทำได้ขนาดนี้ครั้งแรกก็เก่งแล้วอาจจะแบบว่ามีบางตอนที่อาจจะรู้สึกว่าenergy drop ไปบ้างหรือว่าแบบอาจจะแบบติดๆขัดๆไปบ้างแต่ว่าครั้งแรกรายการสด run เองนู่นนั่นนี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว
เดี๋ยวรอบต่อไปฟอสเลย
พร้อมเลย
ได้
พี่เขาเล็งมาแล้ว
ได้
คือเราก็พร้อมอยู่แล้วสำหรับฟอส
ผมรู้ตัวอยู่แล้ว ใช่สปอนเซอร์เข้าผมก็มาได้เลย มาจ้างได้นะ
อ่า เอาไป
<laughs> ครับ
ขอถามเรื่องไวรัลน้ำมันตับปลาหน่อยค่ะ
ครับผม
อืม
ที่ลืมอ่ะ
ขี้ลืมทุกทริป
อ๋อ
เป็นไวรัลหนักมากในเอ็ก
พูดจริงนะตอนนี้กินอยู่
อืม
กินทุกเช้า ใช่ตื่นมากินไม่รู้กี่โมงก็กินหมดนั่นแหละเออใช่ก็
อืม
รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะ
อืม
มั้ง <laughs> อาจจะ
เราซื้อให้เขาบ้างไหมคะน้ำมันตับปลา
เราแบ่งกันกินไหม
ไม่มีเลยครับเพราะ
เอ้ยแต่ว่าวัน
บางทีผมก็ยังลืมบ้างเหมือนกัน
คือวันนั้นนะที่บุ๊กเออเหมือนบุ๊กจำไม่ได้แล้วบุ๊กโพสต์เรื่องอะไรไปนะครับ
ไม่ รีทวิตของพี่ เรื่องที่บอกว่าน้ำมันตับปลา
เอาเหรอเออแต่วันนั้นนะแฟนคลับซื้อมาให้เยอะมากเลยนะเออรับนับรวมกันแล้วน่าจะ12กระปุกบุ๊กน่าจะกินได้ประมาณอีก4
อืม
ปี
ถ้างั้นตอนนี้ต้องพอก่อนเนาะ
อาจจะแบ่งให้คนรอบข้างอะไรเงี้ย
<laughs>
แฟนคลับเขาไปแซวหนัก มาก
แต่กินจริงกินจริงครับกินจริงใช่ก็
แล้วตอนมันช่วยเรามากขึ้นไหมเวลาออกงานอะไรอย่างเงี้ยมีหลงมีลืมอะไรบ้างไหมคะ
เอาจริงก็ยังไม่รู้นะว่ามันช่วยหรือเปล่าแต่ว่าเออเราก็กินเพื่อความสบายใจตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าจะช่วยนะเออก็รู้สึกว่าจำอะไรได้มากขึ้นมั้งนะ
อืม
อีกอย่างที่พี่แนะนำผมแปะกล้วย
ไก่กล้วยต้องเข้า
จริงเหรอ
ไก่กล้วยต้องเข้าแล้วตอนนี้
แต่กล้วยอะครับ
เออแปะกล้วยต้องเข้าแล้ววินาทีนี้
ไอพี่บอกอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับซื้อมาให้เต็มเลยนะ
เธอก็จะได้กินน้ำมันตับปลาพวกแปะกล้วยไง
<laughs> ได้ได้ครับได้ได้
ไม่อย่างปีนี้เราจะมีผลงานคู่กันอีกไหมอ่ะสำหรับงาน
ยังไม่ทราบเลยครับ
อืม
จริงๆมีโปรเจกต์ลับอีกไหมเนี่ย
ยังไม่ทราบอ่ะปอน
มีพิรุธเหมือนกันเนาะ
มีครับผม
เออ
เออ
มีซีรีส์คู่
เออ
เออดิฟซิ่งมังกรทองปีสี่
ประกาศเลยเหรอ
ผมเล่นเป็นพระเอกบุ๊กเล่นเป็นโจร
โอ้
อันนี้ถามพี่ถายัง
QC เรียบร้อยครับ
ใช่ เดี๋ยวบุ๊กเล่นเป็นโจร
อันนี้ไม่น่าใช่ละ
บุ๊กหน้าทรงโจรอยู่แล้วไง
เออ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวสักพักบุ๊กต้องไปไว้หนวด
เออ
อ่า
ใช่แต่ว่าตอนนี้
ส่วนผมนี่ skinhead เลย
อ่า
จะได้ดูดุหน่อย
ใช่
มันพูดไม่ได้ก็เวฉีกไปเลยฉีกไปเลย
กระโดดไปเลย
กระโดดกระโดดวางไปเลย
แต่จริงๆมีมันจะมีบ้างไหมฮะสำหรับงานคู่ของปีนี้สำหรับละครงาน
ไอ้นะครับ
แฟนๆก็ยังรอกันอยู่
ละครที่แฟนคอนยังรออยู่ตลอดเวลา
ใช่เพราะแฟนๆก็ถามเข้ามาเยอะเลยครับใช่ก็รอดู part 2ครับใช่ผมรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่มีเซอร์ไพรส์
เร็วๆนี้
ใช่ครับใกล้แล้วเดือนหน้าเองมั้ง
เดือนนี้
เดือนนี้มีนา
เดือนหน้า
เดือนหน้า
งานแฟนมิตต่างประเทศยังมีเหลืออีกมั้ยไหม
มีครับมี
นี่ไงนี่เดี๋ยวจะไปไทเปกัน
ใช่ครับใช่แก๊งโอลิเฟน
ไปโอริเฟน
อันนี้เก
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่อื่นอีกแต่ว่ารอ
ใช่
official อันนี้บอกเองไม่ได้ไงบอกเอง
อืม
นี่กลายเป็น spoil
ออนไลน์มาเลยทันทีเลยเอออยากบอกเหมือนกันครับใช่เรื่อง
เออเข้าใจ
ที่ที่เราต้องไปต่อเลยครับก็อยากบอกจริงๆแต่ว่ามีครับมีแต่ว่ารอเซอร์ไพรส์แล้วกันบางที่คุณก็ไม่คิดว่าผมจะได้ไปเหมือนกันนะผมพูดแค่นี้
อืม อืม
รอ official รอ official
แล้วก็มีรายการตอนนี้เราคูลี่บุ๊ก
ใช่ใช่ครับ
EP 3
EP 2
ฟูลี่บุ๊กฟูลี่บุ๊ก
แล้ว
EP 2 EP 2
อ่ะกำลังจะ3ใช่กำลังจะ3
EP 2เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆนะเอาจริงๆ EP 1กับ EP 2อ่ะนี่นั่งคุยกัน6คนนะจริงๆตอนที่ไปถ่ายเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
EP 1กับ EP 2อ่ะมันต้องออกมาแบบ feel ประมาณว่าเป็นแค่น้ำจิ้มอ่ะ
อืม
จะบอกเลยว่า EP 3เนี่ยสนุกแน่นอน
อืม
เป็นเหมือนแบบเหมือนเราแบบเราไปลงครัวจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราไป
อืม
ทำหลายๆอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ครับก็รอดูดีกว่ายังไม่อยาก spoil มากเออแต่สนุกแน่นอนแล้ว EP ต่อไปอ่ะเพิ่งเห็นว่าพี่กันเสียน้ำตาด้วย เออนี่เอาจริงตอนถ่ายอ่ะไม่รู้นะก็ว่าพี่เขาแบบ เออเข้าไปโอโอพี่กันอะไรกันคือนี่ก็แบบ นั่งคุยกับพี่เอิร์ธด้วยเปื่อยอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่าพี่กันแบบเออเสียน้ำตาอะไรเงี้ยเออแต่ว่าทุกคนจริงจังจริงๆใช่แล้วก็แบบทุกคนตั้งใจมากๆคือตอนไปถ่ายจริงๆมันเป็นเหมือนรายการสดเลยนะครับเออแต่ว่าพอตัดมันเหลือแบบ30นาทีใช่ป่ะเออมันอาจจะแบบเออไม่ได้ดูแบบสดอะไรเงี้ยแต่จริงๆตอนถ่ายคือแบบเราเซตทุกอย่างเองตื่น6
อืม เขาตั้งใจเขาตั้งใจ อืม
โมงเช้าไปนั่งเตรียมร้านแล้วก็แบบ
อืม
นั่งสาวข้าวอยู่เงี้ยเออใช่มันทุกอย่างทำเองหมดเลยใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม Fully Book ก็ทุกวันจันทร์ ทุกวันจันทร์ทาง YouTube GMMTV Official ครับ
เก่งไหมล่ะบอกแล้วพูดเก่ง
เก่งเก่งเนาะเก่ง
เก่งมากเห็นไหมเก่งเนี่ยไง
เออ
ความจำก็ดีด้วย
ไม่ อันนี้เตรียมสคริปต์มาไง
ถ้างั้นเราฝากผลงานเลยก็ได้ครับอ่ะ
ครับผมก็ผลงานนะครับของพวกเราก็มีบทบาทใหม่นะครับเป็น
ผลงาน
School Ranger นะครับผมแล้วก็
อ่า
Fully Booked ครับผมแล้วก็ LOL นะครับผมแล้วก็บุ๊กมีซีรีส์นะครับผม
อืม แฮร์รี่แกงครับผมก็รับบทเป็นพี่โชนนะครับก็ใกล้จะ on air แล้ววันที่31มีนานี้นะครับใครเป็นหม่ามีน้องซีกับน้องคลีนนะจ๊ะแล้วก็ นักแสดงอีกมากมายเลยใช่แบบเกี่ยวกับเต้นๆอะไรเงี้ยก็ติดตามน้องๆได้นะครับ
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
อินเสิร์ตักันนะคะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ